มา FC จ่าเข้ม FC ต้องวายครับ4ประตูทรงซ้อคันนี้ใหม่เพียงแค่ 30,000 โลนะฮะเปิดราคาขายวันนี้กี่บาทครับ
655,000 บาท
โอ้โหคันนี้ปีอะไร
ปี 21 ค่ะ
21นะฮะรถแค่2ปี
ใช่
ปีเดียวนี่หว่า
เอ้ยปี
ปีเดียว
อ๋อไม่เป็นไรจ่าเข้มนับข้ามไปให้นะคะ
นับข้ามให้อีกปีหนึ่งนะฮะไม่น้อยครับผมนะคันนี้ผ่อนเต็มอยู่10,000
อีกอะ จ้ะ
กว่าบาทแต่ 5 เดือนแรกนะครับเรามีโปรโมชั่นให้ผ่อนเพียงแค่
ใช่ 7,400 บาท
7,400แค่5 เดือนเด้ออย่ามาถามหา4ประตูผ่อน
ถูกต้อง
7,000 ตลอดสัญญาจ่าเข้มนี่อากเลือกเลย
ได้นะ ได้นะ
ได้
วางดาวให้หน่อยเด้อ
ดาวทั้ง 400,000 ได้อยู่
จ้า
<laughs> อ้าวดูตัวรถครับตัวนี้นะครับ 1.9 S
ถูกต้อง
เดิมๆโรงงาน
จ้ะ
แม็กอะไรคันนี้
แม็กที 37
นะฮะ1ชุดแล้ว
ใช่
ไม่ชอบเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนให้
แต่ผมไม่เปลี่ยนครับถามไปกันแหละ
เอาตามนั้นนะลูกค้า
<laughs> ไป
ลูกค้าไม่30,000นะคะแอร์เย็นเจี๊ยบนะจ๊ะพวงมาลัยไม่มีแอร์แบ็กนะคะ นั่นแหละข้างในก็แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ
เดิมๆโรงงานนะครับ
เดิมๆเม็ดอาร์คมชัดแจ๋ว
ไหน ไม่มีอะไรเพิ่มครับมาจากจังหวัดเลยท่อเดิมโรงงาน
จ้ะ
นะครับไฟท้ายปกติทั่วไป
สวยๆเลยคันนี้ลูกค้า
นะ นี่ดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ
รถเข้าใหม่ดูยังไม่ได้ล้าง
ล้างแต่สีข้างนอกครับไม่ได้เก็บงานนะครับผมนะเครื่องการเดินครับผมสนใจคันนี้นะฮะทำยังไงน้องวาย
จ้ะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถติดถึงมารอรับรถแน่นอน
จ้า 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 จ้า